รอบในตรงนี้มันจะสูงขึ้นมา
สีเขียวค่ะ
สีฟ้าเขียว
เขียวสีเป็นเขียวเลยเขียว
เฮ้ยแม่มาต่อย
สีคล้ายๆเชือก
เฮ้ยเอาขึ้นไปโอ้ซอยไปเอาน้ำเพิ่นแม่มาต่อยได้10 แพ็คจ้า
ครับ
เดี๋ยวคุยเรื่องแสดงก่อนแม่แป๊บนึง
เขาไปเอาสูงเอากันมีห้องที่อยู่ด้วย
แต่ว่าไอ้ตรง
ไอ้พอแกมาเมื่อวานนี้
เอาสูงเลย
เดี๋ยวเขาจะกินน้ำแล้วเดี๋ยวดี
มันที่แรกว่าจะห้องนี้เป็นผู้ชายห้องนั้นเป็นผู้หญิงไม่ได้
แล้วทีนี้ต้องเอาเป็นผู้ชายด้านนี้
หอนอกนี่คือผู้ชาย
ถ้าเป็นครอบครัวโอเคอยู่ถ้าเป็น
โรงครัวมันจะตรงนี้
ห้องตรงกลาง
แต่ว่ามันจะแบ่งในการเดินคือผู้หญิงจะตรงนี้ผู้ชายมันจะ
ก็แบ่งมาทางด้านโน้นเลย
ก็จะแบ่ง
กั้นเป็นสองบล็อก
ค่ะถ้าคน
ม้วนหนึ่งมันกี่เมตรสแลน
โอ้20 เมตรนะ ม้วนใหญ่
หมอนำบท
เพราะว่าเห็นศูนย์
มี10 เมตร
พักพิงเขาทำเนาะที่เราดูทีวีอ่ะ
มี5 เมตร10 เมตร20 เมตรมีหมด
ตรงเตียงนอนอ่ะเป็นล็อกใครล็อกมัน มันต้องใช้สแลนเยอะมาก
โฮมโปรมีขายแบบม้วนใหญ่ๆมีครับยาวเยอะเลย
มันก็จะมีม้วนหนึ่งก็มี10 เมตร20 เมตร
ประมาณ
15 เมตร
เอาง่ายๆคือคำนวณช่วยด้วย
อันนั้นคือพวกแมคโคร
ที่เห็นนะ
ไม่นี่นะ
ถ้าอยากให้เราคำนวณมันยากเพราะทีมหมอก็ไม่ได้อยู่ด้วย
ครับ
ไม่ได้
20 ชุดทั้งหมด
มันตัด
ก็ของผู้หญิงข้างบนก็10ข้างล่างก็10เนาะ
ได้
มีความอนุเคราะห์เท่าไหร่ให้ได้ก็ขอบคุณ
แล้วแต่ความอนุเคราะห์เนาะ เดินไปได้เลยแม่ไปถ่ายให้ FC ดูเลย
เราไม่
พ่อมาต่อยพ่อมาต่อยไปเอาน้ำให้แม่ใหญ่หน่อย10 แพ็คเอารถเรามาเลยเอารถใส่
ก็ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะครับครับผม
ประมาณทำกันกั้น
กั้นแถลงผู้หญิงผู้ชายครับ
แพ็คเนาะ
ฝั่งอาคารนี่จะเป็นผู้หญิง
อะไรคะ
หมอแอลหมอแอลเรา
โน่นโน่นเข้าไปดูทางโน้นแล้ว
ก็เดี๋ยวจะมีการกั้นนะครับทางผู้หญิงทางผู้ชายแยกกันนะครับ เดี๋ยวต้องหาสแลน ไปซื้อว่ามันที่แมคโครหรือว่าบิ๊กซีหรือว่าเป็นโลตัส ว่ามัน ความยาวสุดเท่าไหร่ครับแพ็คเท่าไหร่ยังไงครับ
ห้องน้ำจะเป็นทางนี้นะห้องน้ำทางเข้าห้องน้ำ
คุณสุจิตรานะครับสวัสดีครับหมอหนุ่มสวัสดีครับคุณครู CUTE นะครับสวัสดีครับ คุณสิทธิชัยนะครับ ข้อนี้จะว่ากดดันเลี้ยวจ้า เอาฟ้าทะลายโจรไปกินกับ ป่นกบจ้าหมอหนุ่มจ้าครับครับ คุณวีครับโมบายกินฟ้าทะลายโจรกันนะคะ คุณจิบเปล่านะครับพี่หมอหนุ่มเขากินอะไรกันฟ้าทะลายโจรเนาะ ตรงนี้ก็จะมีโรงทานนะครับตรงนี้มีโรงทานครับไปดูครับ โรงทานเนาะ ว่านี่ จะมี โรงทานนะครับ ครับ ครับ กินได้ใช่ไหมครับ
กินได้ครับ10 บาทครับพี่หนุ่ม
ครับ
10 บาทจะ 10 บาท
ได้เลยครับเดี๋ยวไปเคลียร์กันที่บ้านครับพี่ครับสวัสดีครับครับ
อ๋อพี่ปานานะนอกใจนะคะมาหาพี่นัทนะคะ
ได้เลยครับ เพราะว่ากินฟ้าทะลายโจรมันขมครับ ขอบคุณพี่นัทครับ
ไปกินฟ้าทลายโจรที่ไหนกันมา
เนี่ยครับพี่นัท
เป็นช่วงเนี่ยโอ้โห
เป็นไงบ้าง
นี่ครับ
สุดยอดผมสุดยอดผมนะ
ขอบคุณพี่นัทนะครับขอบคุณพี่นัท
ล้างน้ำครึ่งขวดก็ยังไม่หาย
ครับ
เอาหยิบเอาเลยครับ
เราต้องเอาเลยล้าง เราเปรี้ยว
เอาหยิบเอาเลยเดี๋ยวได้นี่ใส่
มะนาวมันเปรี้ยวล้าง
หยิบเอาเลยหยิบเอาเลย
มะนาวมันเปรี้ยวล้าง
เอาเอานี่ใส่ไว้
ไม่มีพี่นัทหมอหนุ่มก็อยู่ไม่ถึงปีครับเพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ <laughs> ครับผมพี่นัทเนี่ยครับใจดีครับพี่นัทครับ
เอานี่ใส่เอานี่ใส่ก่อน
คุณมาเชิดเป็นอย่างบอกครับหมอหนุ่มตลกแหลก <laughs> ครับตลกแหลกวันนี้ครับ หมอหนุ่มก็ไม่ค่อยไปไหนไหนเพราะว่ารักษาตัวอยู่บ้านครับเดินหล่นนู่นหล่นนี่ตกหลุมตกอะไรมั่งครับหลังเดาะเจ็บเท้าข้อเท้าอะไรมั่งครับก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนครับ รักษาตัวคือไม่ได้สบายแต่ว่ามันตกหลุมครับเพราะดินอ่ะมันเป็นหลุมหรือเป็นบ่อหมอหนุ่มโดนตกประจำไม่ค่อยมองครับตกไปทั้งตัวเลยครับก็เลยเจ็บไปข้างหนึ่งครับ ปากเจอไปหน่อยหนึ่งเข่าเจ็บ หลังเจ็บครับแขนเจ็บไปหมดเลย คุณครูนะครับคุณสุจิตรานะครับสวัสดีครับหมอหนุ่มครับ
เอาน้ำแข็งมาใส่
พี่เอ็มนะครับ นี่ครับน้ำครับพี่เอ็มก็มาใส่นะครับ
ก็จะแค่นิดเดียว เดี๋ยวเอาออกอยู่เพราะว่ามันปิดไม่ได้
คุณ นุน้ำนะครับสวัสดีครับหมอหนุ่ม สวัสดีนะครับ
พี่ออสจ๋า
นี่ครับ ตรงนี้กันขอบคุณครับนี่เตียงที่สำหรับผู้ป่วยนะครับ แม่ผู้ใหญ่ อย่างนี้ครับ
ลงคลิปถ่ายคลิป
นี่รถก็มา จอดกันเต็มเลยครับจอดกันเต็มเลยครับ
เป็นไลฟ์สด แล้วก็จะให้ ยอดติดตาม ให้ YouTube ช่วยดันอีกที เผื่อใครเข้ามาดูไลฟ์สดเราจะได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้น สวัสดีครับพี่จันทนา โอ้โหขอบคุณพี่กัญจมนครับเข้ามาอีกรอบแล้ว ขอบคุณครับ เอ๊ะเหลืออีก110ท่าน ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นี่ครับ นี่บรรยากาศตรงนี้ครับ
พี่น้องเพื่อนยูทูบเบอร์ด้วยกันที่มา
ลุงพล
ไอ้เห็นไหมไอ้อะเสียง
ก็บรรยากาศตรงนี้นะครับบรรยากาศตรงนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดู ช่องหมอหนุ่มกกอกนะครับ ฮะ อันไหนฮะฟ้าทะลายโจรครับ
ตอน เที่ยง เพิ่นนัดกันเวลาเที่ยงเลย ใช่พี่สุรศักดิ์เราต้องไลฟ์บ่อยๆเพราะว่าจะได้ยอดติดตามเพิ่มขึ้น เพราะว่าเรายังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้เนาะ ต้องรออีก วันนี้เป็นวันที่2พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่3ที่4แล้ว ตอนนี้ก็ไลฟ์เพื่อเอายอดคนติดตาม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับหมอหนุ่มครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวนะ ฮัลโหลครับว่าไงครับ
เดี๋ยวอีก
วันนี้ผมอยู่มุกดาหารอยู่บ้านลุงพลป้าแตนนะครับ
มาเด้อมาเด้อ
มุกดาหารมุกดาหารครับ
ช่วยดันไลฟ์ให้
ไม่ได้อยู่กรุงเทพมาประมาณเกือบปีแล้วครับ ก็ที่เรียกสกลนครติดระหว่างสกลนครมุกดาหาร ก็คือเต่างอยง่ายๆครับห่างจากเต่างอย19 กิโล เป็นอะไรไงครับต้องถามหน่อยครับ
มาตอนผมอยู่บ้านลุงนะ มีครับมี
อ๋อ อืม อ๋อ ก็คือแก้มก้นลงมาถึงข้อเท้าก็คือซีกหนึ่งใช่ไหมครับ ลงหน้าแข้งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ตอนนี้นี่ตอนนี้ก็อยู่บ้าน
ครับ ครับ ครับ